อยากขี่รถอิฐจะเอา CBR ใครเคยดูบ้างเพื่อนๆ จะเอา CBR อย่างเดียววันนี้ ขายของเก่าไปแล้วเราก็ต้องจัดคันใหม่มาให้สิคะเพื่อนๆ CBR หกห้าศูนย์ เอฟ ตัวนี้เป็นสีที่กาฟิลชอบและบอกเลยว่า สีโคตรเท่อะเพื่อนๆ สีเทาแล้วพร้อมของแต่งมาให้อีกแล้วเพื่อนๆ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะเพื่อนๆ พร้อมของแต่งชิวหน้า กระจก กระจกเดิมปะกระจกเดิมเพื่อนๆ บางคันไม่มีกระจกมาให้นะ กันล้มท่อ burnout อุ้ยท่ออะไรมันไม่เคยได้ยินเลยอยากฟังเสียงว่ะ ต้องลองต้องลอง โหดจัดอะเพื่อนๆ คันนี้บอกเลย หืมไม่อยากจะพูดราคาพูดแล้วเสียดายของอะเพื่อนๆรถยังใหม่กริบอยู่เลยจัดให้เพียงราคาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ศูนย์ เก้า สอง หก หก แปด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หรือว่าทำมาได้ที่เพจ Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียว